สวัสดีครับ พบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้พาทุกท่านมาออกข้างนอกสวนบ้าง มาดื่มเครื่องดื่มเย็นๆ ดับกระหายคลายร้อนนะครับ เป็นร้านคาเฟ่ร้านอาหาร อยู่ที่ริมแม่น้ำโขงนะครับอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ชื่อว่าร้านโฟลนะครับ FLOW โฟลซึ่งแปลว่าไหลลื่นไหลไปเรื่อยๆนะเหมือนสภาวะหนึ่งที่ของคนที่ทำอะไรแล้วมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยจะมีสภาวะที่เรียกว่าโฟลคือภาวะที่ไหลลื่นไปเรื่อยๆนะฮะร้านนี้ดีมากๆเพราะว่าอยู่ติดกับแม่น้ำโขงเลยข้ามแม่น้ำโขงไปฝั่งนู้นก็จะเป็นเมืองต้นผึ้งแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวนะครับแล้วก็มีคาสิโนคอมเพล็กซ์ คิงโรมันที่ขึ้นชื่อนะฮะดูบรรยากาศภายในร้านแล้วก็สั่งเครื่องดื่มเย็นๆชิลๆมานั่งดื่มออกมาเที่ยวพักผ่อนมาใช้เงินบ้างครับ ร้านโฟลนะฮะ open เปิดตั้งแต่8โมงจนถึง6โมงเย็นครับเขามี Facebook Page ด้วย นะ8โมงถึง6โมงเย็นมีเบอร์โทรศัพท์ด้วย Let's go with the flow นะครับพวกเรามาไหลลื่นแล้วก็มีความสุขกันดีกว่าประมาณนี้นะฮะนี่ลักษณะของร้านคาเฟ่เล็กๆนะครับเปิดทุกวันนะฮะ ไปดูข้างในบรรยากาศกัน พอเดินมาข้างในก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะครับ ก็ค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะครับอันนี้จะเป็นที่นั่งดื่มกาแฟแล้วก็อาหารเครื่องดื่มต่างๆโอ้โหเขาจัดร้านได้โอเคนะข้างบนก็จะเป็น สินค้าหัตถกรรมอะไรบางอย่างคล้ายๆกับสุ่มนะแล้วก็แสงไฟอ่อนๆหน่อย นะอันนี้จะเป็นที่สั่งกาแฟแล้วก็อาหารเครื่องดื่มต่างๆดูขนมเขา นะมี butter ครัวซอง75 บาทอัลมอนด์ราสเบอร์รี่ครัวซอง95นะครับ แล้วก็เค้กต่างๆแล้วตรงนี้โอจุดถ่ายรูปจะเป็นดอกหญ้านะฮะเปิดเพลงฝรั่งคอเบาๆครับ พอเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งจะมีอาหารด้วยครับ พอเราเดินลงมาข้างล่างตรงนี้จะเป็นไปดูวิวแม่น้ำโขงนี่นะ เราเดินลงมาไปดูวิวแม่น้ำโขง เนี่ยทางเดินที่เราลงบันไดมาจะเป็นวิวแม่น้ำโขงนะครับ จะเห็นวิวแม่น้ำโขงเลยบรรยากาศค่อนข้างดีมากๆถ้ามาช่วงเช้าๆเลยเนี่ยจะเห็นสายหมอกที่ลอยขึ้นจากลำน้ำโขงแล้วก็เห็นฝั่งคาสิโนคอมเพล็กซ์นะครับ ที่อยู่ฝั่งโน้นแล้วก็เรือของชาวบ้านที่ลอยอยู่ กลางลำน้ำโขงครับ ข้างล่างก็ยังมีที่นั่งด้วยนะฮะอันนี้จะเป็นที่นั่งเอาไว้สำหรับ มาสั่งเครื่องดื่มสั่งอาหาร เนี่ยตรงนี้มานั่งตรงนี้ได้นะครับ สั่งเครื่องดื่มอาหารแล้วก็ดูวิวดูลำน้ำโขงการไหลลื่น ชีวิตที่ไหลลื่นสะดวกสบายนะครับแล้วก็ดูฝั่งต้นผึ้งแขวงบ่อแก้วสปป.ลาวก็จะเป็นคาสิโนคอมเพล็กซ์นะครับ ไหลลื่นเหมือนชื่อเขาจริงๆเลยฝั่งนี้ก็จะเป็นที่นั่งอีกนะฮะจะเป็นที่ นั่งให้นักท่องเที่ยวอีก เฮ้ยบรรยากาศดีนะฮะขนาดเรามาช่วงสายๆเนี่ยก็ไม่ร้อนมากไม่ร้อนมากเลยนี่เป็นที่นั่งสั่งเครื่องดื่มอาหารแล้วก็มานั่งตรงนี้แล้วก็มองวิวแม่น้ำโขง สายน้ำมหานครแห่งชีวิตครับมีโป๊ะเล็กๆโป๊ะเรือ เราสั่งเป็น มัทฉะฮันนี่มัทฉะฮันนี่เลมอนนะครับชาเขียวน้ำผึ้งแล้วก็เลมอนนะฮะมาชิมดูกันดูเขาจัดแก้วได้ สวยงามมากเลยข้างล่างก็จะเป็นน่าจะเป็น ฮันนี่นะเป็นน้ำผึ้งแล้วก็เป็นชาเขียว ดูข้างล่างก็จะเป็นน้ำผึ้งกับมะนาวนั่นแหละถูกแล้ว เลมอนมันจะเปรี้ยวๆหวานหน่อย ดูข้างบนก็เป็นชาเขียว นะฮะ ร้านโอเคดูเห็นไหมดูบรรยากาศร้านครับก็นักท่องเที่ยวไม่เยอะเท่าไหร่ก็มีบ้างประปรายนะครับเหมาะสำหรับมานั่งชิลๆแล้วก็ดื่มเครื่องดื่มเย็นๆพวกกาแฟพวกเครื่องดื่ม อะไรแบบนี้ใช้ได้อยู่ อร่อยดีมันหวานไม่มากเท่าไหร่ หวานน้ำผึ้งครับ เขาบอกว่าเวลาดูด เครื่องดื่มพวกนี้ให้ดูดแล้วก็ดึงหลอดขึ้นไปแล้วก็ได้รสชาติแบบ3รสชาติเลยก็คือ เปรี้ยวหวานแล้วก็ขมๆฝาดๆของชา ผมชอบมากที่สุดคือเขาเปิดเพลงฝรั่งนะคลอเบาๆนะได้อรรถรสบรรยากาศความคลาสสิกนะครับฟังสบายๆ แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นป่านะมีที่นั่งค่อนข้างเยอะเป็นป่าร่มรื่น ครับวันนี้พาทุกท่านมาดูบรรยากาศริมแม่น้ำโขงกับร้านคาเฟ่ที่ชื่อว่าโฟลบรรยากาศดีมากๆเลยเราสั่งเครื่องดื่มเย็นมาดับกระหายคลายร้อนกันเป็นชาเขียว น้ำผึ้งแล้วก็น้ำมะนาวนะครับสดชื่นมากๆข้างหลังจะเป็นแม่น้ำโขงจุดตรงนี้ถ่ายรูปสวยมากๆเลยเหมาะสำหรับมาพักผ่อนมานั่งดื่มเครื่องดื่มชิลๆแล้วก็ดูวิวแม่น้ำโขงโรแมนติกมากๆเลยเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับออกมาเที่ยวบ้างเราอยู่แต่ในสวนอย่างเดียวทำแต่สวนออกมาจิบอะไรเย็นๆสบายๆแล้วก็ชื่นใจนะครับ อะไรติดหน้าผากเอ่ย <chuckles> เหมือนแมงอะไรบางอย่างนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับวันนี้ลาทุกท่านแล้วสวัสดีครับ